สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ วันนี้เราเข้างานสองคันเลย พิกัดบ้านปรือเกียนตำบลนอกเมืองนะครับ เราเข้างานสองงานเลย นั่น พี่น้องนะครับ นี่ครับ โอ้กว่าจะได้เลิกเข้านะ เพราะว่าเข้าไอ้ช่วงหน้าฝนมันเข้าไม่ได้ เพิ่งได้เลิกเข้านะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เรียกใช้บริการ ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ ทีมงานคุณภาพ โทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า แปด หก สี่ ศูนย์ สองนะครับ ป๊ายันแม็คโครด่วนนะครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็ม ทั้งขนไปทิ้งนะครับ ก็น่าจะหลายเที่ยวอยู่ ครับ ก็น่าจะไม่นานนะครับเฉพาะเคลียร์ แต่ขนเนี่ยน่าจะ ตีไปประมาณครึ่งวันนะครับ ทั้งต้นมะม่วงใหญ่ฝั่งโน้นต้นหนึ่งแล้วก็ต้นมะพร้าว สองต้นนะครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปรอง แท็กรถนะครับจมนะครับก็มาเอาได้นะครับ ส่วนต้นมะยมต้นนี้กับต้นมะพร้าวเราก็เก็บเอาไว้นะครับ ปลูกกว่าจะได้นี่มันก็หลายปีนะครับ ปั๊บ <laughs> อันนี้แม่บ้านมาคุมนะครับ เราต้อง ทำงานแบบสมัครสเม่งนะครับไม่งั้นไม่ได้ครับ เถ้าแก่มาคุมเอง เดี๋ยวบอมคุยโทรศัพท์อะไรเนี่ย นี่ครับ ช่วยกันแป๊บเดียวก็ เสร็จนะครับคนก็น่าจะหลายเที่ยวอยู่ น่าจะประมาณสิบกว่าเที่ยวนะครับ เราใช้รถอีแตน ขนนะครับยังไม่มีรถหกล้อนะครับ ถ้ามีรถถ้ารถหกล้อก็น่าจะประมาณ ห้าเที่ยวนะครับ รถอีแตนเราก็น่าจะ สิบเที่ยวครับ เรามาช่วยกันก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์ ไอ้ที่เทนะครับเอาคันเขียวไปไว้เคลียร์ที่เท ฝั่งนู้น ส่วนต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ เราจะตัดไว้เผาถ่านนะครับ ให้พี่ชาย ให้ผู้ใหญ่เบนนะครับ ไว้เผาถ่าน